ไปขออาหาร
เจมส์สาวจะมา
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยพี่เสียงอะไรวะมึงเสียงอะไรวะ
เฮ้ย เลข
<laughs> จะนึกว่า
ยิงซับซ้อนซับซ้อน
อุ้ย
ผมว่าเขาเดือด
เห็นแม่ครับ
เขาเดือดเขาหัวร้อนแล้วพี่
เห็นแม่ เฮ้ยลีกี้ก็แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเลยมากันเยอะแยะเนี่ย
บ้าแล้วบ้าแล้วยังบ้าแล้ว
สวยลงดีเฮ้ยพี่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยโปเปล่าวะหนวดโปปะเนี่ย ไอ้ไอ้พี่ ไอ้พี่ ไอ้พี่โววอทู
พี่เจมส์อะไรเนี่ย
ไอ้กูยังไม่รู้เลยว่าเซิร์ฟทหารหรือเซิร์ฟอะไรเนี่ย
พี่เจมส์
ไอพี่พูดดิ
ใครทำพี่ผมว่าเอ้า
กูอยู่นี่กูอยู่นี่มึงบอกเลยไอสัตว์ตัวไหนทำพี่กูมึงพูดดิมึงไม่พูดกูต่อยกูต่อยถึงคอนโดมึงเอาไง
กูอยู่นี่ ตัวไหนทำพี่กูวะ
เออต้องงี้น้องชายพี่มาละ
ฮัลโหล
เออ
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่รู้วูบไอ้เหี้ยแดดแรงมั้งรถระเบิดเลยสัตว์
โอ้โห
แป๊บนึง
ไม่กล้าเล่นแล้ว
ไอพี่เราเปลี่ยนแต่งตัวใหม่ดีป่าวะมึงว่า
อย่างนี้พี่ก็ว่าเคป๊อปเกาหลีนะเท่ออก
เคป๊อปพ่อมึงเคป๊อปพ่อมึงเห็นร่มชูชีพข้างหลังกูไม่ได้โง่
อันยองฮังเซโย
อ่าฮะไอ้เหี้ยนี่เกาหลีใต้เฉย กลับกับผมไหมกลับกับคร
พี่เจมส์ขอข้าวหัน่อยได้ปะ
บ ไอ้
จะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูคุยกับใครอยู่มึงเห็นไหมเนี่ย ไปโรงพยาบาลแล้วกันจะได้ฮิวเลือดด้วยนะน้องชาย
ได้ครับ
ได้ครับพี่ชายเจมส์สาวจะมา
ไปขออาหาร เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยพี่เสียงอะไรวะมึงเสียงอะไรวะ
เฮ้ย ไป
กูอ่านกูอ่านกูอ่านไปดู
ไปอยู่ทำเหี้ยอะไรอ่ะพี่ไป
อะไรนะ กูกูอ่านไปอ่านแชทน้องชาย แสงอะไรวะเมื่อกี้มึงเห็นแสงอะไรหรือเปล่าวะ
เห็นดิแสงสุดท้ายเลยอ่ะ
ไอ้เช็ดเคเอ้ยมึงว่าใครวะ ไอพี่หลบลิงกิกู ไอ้ไอ้พี่
เออ
ครับ
ฉีดยาครับช่วงนี้มีใครฟังเดวันอะไรแถวนี้ไหมครับมีปะ ไม่มีเนาะขอบคุณครับ
ไม่มีครับ
ครับไปพี่ไปน้องชายไปเร็ว
ครับผม
อ๋อ จะมีอะไรปิวมาอีกไหมวะ
เฮ้ยขับขับอ่ะโอ้ยเฮียไม่มีตังค์ไอพี่เอาตังค์มาให้พี่ดิ
เท่าไหร่ครับ
เอามาพี่ต้องเบิกรถห้าพันน้อง
เลข
<laughs> ไอพี่เร็วๆมาให้พี่ก่อน อ้าว
ไปเก็บรถดิพี่
อ้าว ไอพี่มึงว่ามึงแบบมึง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 
เอา เขาเขาเก็บเขาหวังดีเก็บรถให้หรือเปล่า
ไม่ ไม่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 อย่างงี้มึงมึงมึงโทรหาเดอะโกสด่วนเลยมึงบอกว่ามึงเล่นเกม FiveM เดี๋ยวเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูโทรหาเองเอาไหมเพราะว่าเหตุการณ์มันแปลกๆหลายเหตุการณ์แล้วมึงว่าไหม
เอาดิ อันนี้พี่ไอดีอะไรก่อนจะขอตังค์อ่ะ
พี่ไอดี หนึ่งแปดสองน้องชายเลยครับไม่อันนี้พี่พูดจริงนะแบบพี่ว่ามันเริ่มแบบรถหายเองบ้างมีแสงลอยมาบ้างกูว่าแบบ
อืมอืมอืม
นี่ละเออไปน้องชาย
พี่ว่า
อะไรเหรอ
วิ่งลงไป
ฟังฟังข่าวก่อนครับ
มึงฟังเขาพูดดิ
วิ่งเข้าไป
ไอบี้มีข้าวให้เขาป่ะเขาบอกว่ามีเขาขอข้าวเอาบี้
จน รถ
อืม
ปลอดภัย
บอกว่าชนรถปลอดภัย แล้วขัด
ขอ สัมภาษณ์
เขาจะขอสัมภาษณ์
ผู้เสียชีวิต
ขอสัมภาษณ์ผู้เสียชีวิตเออ น่าจะหนักอยู่เหมือนกันผมครับผมครับผมเสียชีวิตเมื่อกี้นี้เลย
ผู้เสียชีวิต
กูต้องรออีกนานไหมเนี่ยครับผมครับ
ชื่อ
ชื่อพัตเตอร์ครับ
อะไร
ชื่อพัตเตอร์ครับเออ
อย่าว่าน้อง
เมื่อครู่
อ๋อก็คือเมื่อกี้นี้เนี่ยคือผมอะโดนโดนแสงอาทิตย์มาแสงแบบแสงแสงแบบแสงจากแบบฟู่ลงมามันเหมือนกับว่าเป็นประกายสีอ่าสีเหลืองเอ้ย
ผู้เสียชีวิต
อืม อืม อืม
ทั้งสองก้อน
อืมผู้เสียชีผ
ปลอดภัย
ู้ ผู้เสียชีวิตคนแรกชื่อพัตเตอร์ครับพัตเตอร์
เดี๋ยวก็โดนผึ้งต่อยอีกอะ
พัตเตอร์พัตเตอร์
ดีค่ะ
อ่า ชื่อพัตเตอร์ครับชื่อพัตเตอร์
คลิกขวาไว้ดีกว่าพี่
ทีนี้
กูคลิกด้วยคนเนี่ยเหตุการณ์คือโดนแทงจากข้างหลังครับจากคนที่ไว้ใจครับแบบอาจจะเป็นที่เราไว้ใจแล้วก็แบบนิสัยไม่ดีเจ้าชู้
นะ ค่ะ
พี่สารรับเลย
แม่เอ้ย
ก็เราแค่
กูอีกแล้วไอ้ไอ้
ขอร้องขอร้องพี่ไม่เอาผม
สัม
เกะ
ภาษณ์
มานั่นไง
ไอ้เบิร์ฟ
ไม่เขาไม่ได้กินข้าวหรือเปล่าไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า
เออกลัวผีผี
เบิร์ฟเอ้ยเบิร์ฟ
เฮีย
เอ้านั่นเออนั่น
ขึ้นมา ไอบี้โอ้ไปหาอะไรล่ะ น้อง
ขอบคุณมากครับ
ชี
พี่
วิต
พี่ไปก่อนเถอะน้องอุ้ย
เพราะอะไร
ไอพี่เสียงไอพี่ได้ยินเสียงอะไรปะ
ไม่ ตึกแดงเลยเหรอเล่นเล่นยากเลยเหรอ
เออไอ้เหี้ยกูกูมันตำนานอยู่แล้วไอเวน นี่นะเนาะ
เลิกเถอะ
โอ้โหพี่ชายแบ่งได้ไหมครับสักกองได้ไหมเอ่ย โหลครับพี่
อ่าได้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 
เอาขอบคุณมากครับพี่ชายเลิฟ
จัดเลยจ้าน้องชายรัก
ไม่มีเลยครับพี่ชายผม
มันหมดแล้วน้องชาย love
เอา
อะไร
มันมากันสามคนอ่ะน้องชาย
บอกทำไมครับ
love
โอเคครับพี่ชายผม
โอเคน้องชาย love
โอเคพี่ชายรัก
รักนะน้องชาย love
โอเคครับพี่ชายผม
มีตังค์ไหมน้องชาย love
มีครับผมมีเป็นแสนนะพี่ชายผม
อุ้ยขอหน่อยได้ไหมน้องชาย love
เฮ้ย
เอ้ยมึงขึ้นรถมาดิมึงขึ้นรถรถดิสัตว์
ไป ไป
กูสตาร์ทไม่ได้กูสตาร์ทรถไม่ได้กูสตาร์ทรถไม่
ไป ไอ้
ห่วยเอ้ยแม่งไม่ได้ซ่อมรถอีก
เหี้ยอยากไล่ดิมึง
มาว่ะกูขอเล่นภายนอกว่ะ
ผมมี taser อยู่ใช้ได้ไหมวะ
อะไรนะ
มี taser ใช้ได้ไหม
เอาดิไอพี่เอาดิลิงกินกูไอพี่เต็มเลยหึมเลยพี่
ตามมาอยู่ไม่อยู่เลยนะ
ไอกูเล่นในเมืองเองเฮ้ยเฮ้ยหลบดิ
เฮ้ยมีคนดักหน้าเฮ้ยหลบ
เหี้ย
ชิบหาย
แม่งเอ้ยรถจะพัง
สองคันสองคันสองคันตอนนี้สองคัน
เวงเวง
รถมันเร็วมากรถมันเร็วมาก
เอ้ยลิงกินกู
เดี๋ยวขวา
เลี้ยวขวาเย้เก้าเลี้ยวขวาที่นึงโดนกูหลอกเลี้ยวซ้าย
ยอด ไปตาย
เอ้ย
สองคันสองคันตอนนี้สองคันตอนนี้สองคันมันตามมาฉิวเฉียดมันจะบัมมันจะบัม
เฮ้ยขึ้นข้างบนโดนกูหลอกขึ้นทางซ้าย
บัมอย่างนั้นสุดยอด
ดูดูดูเหินเหินเหินชีโบชีโบ
มันตามมาแต่ไม่ปล่อยหนึ่งคันมีสองคันตอนนี้มีสองคันสุดยอดอย่างนั้นแหละ
ง่ายชิบหาย
อย่ามาอยู่ตรงนี้เล่นเล่นเขาไปก่อนดีกว่าเชื่อผม
เออลิงกิโกวะเออเอาวะเอ้ยเขาหลังหลัง ดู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 ปะทะ ฟิปนี่ฟิปนี่
วิบ
แม่งกากชิบหาย
ตอนนี้สองคันอุ้ยสามคันตอนนี้สามคัน
เชยเอ้ย
มีปืนมีปืนหมดเลย ขับดีๆพี่สีขาวตามมาหนึ่งสีขาวโคตรชิดสีขาวชิดมากสีขาวไปไม่เป็นแล้ว
กูขับดีที่สุดแล้ว ดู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  ดูฟึบ ฟึบเย็ด
ทำได้ไงครับเนี่ย
ธรรมดาล้อหลอกล้อหลอก
แท็กตามแท็กตาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าเพิ่งคนขอซ่อมทีหนึ่งได้ไหมครับพี่ชาย
ใจเย็นใจเย็นพี่ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าไอ้เหี้ยใครว่างเนี่ย
ผมให้หมื่นหนึ่งเลยถ้าพี่ซ่อมให้ผมซ่อมอ่ะ โอ้โหพี่ครับขอซ่อมก่อนได้ไหมครับพี่ซ่อมปุ๊บผมให้หมื่นหนึ่งส่วนตัวได้ไหมซ่อมก่อนปุ๊บให้หมื่นหนึ่งส่วนตัวถ้าใครเอา ไอบีรถรถเอ้ยรถติดครับ
เอาเอาเอา
รถติดรถติดพี่รถติดรถติดขอขอซ่อมก่อนให้หมื่นหนึ่งเอ้ยให้หมื่นหนึ่งจริง
เอา หมื่นหนึ่งกี้กี้กี้มาก่อนกี้มา
สาระสาระ
อย่าอย่าทำพี่ผมลบพี่
ก่อนกี้มาก่อน
ได้ครับได้เฮ้ยพี่ครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับพี่พี่อย่าพึ่งดิ
เกมไปพี่เกมไป
โอ้กูจะตายแล้วเอ้ยไอพี่น้องชายเลอะ
เอา
ไอ้จับไอ้ไอพี่พี่ลืมไปพี่จะฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่ลืมน้องชาย
ครับ เฮีย
แม่งจัดให้กูจริงด้วย
เอาอีกแล้ว อันแน
อัน่น่ากูขอเล่นลายเข่านะเพราะกูอุ้มลายเข่ามา
อยู่เธอกลับ
ไงพี่ลายเข่าพี่เป็นไง
เจ๋ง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 โคตรเจ๋งอ่ะ
ไอ้ไง
คือคนธรรมดาทำไม่ได้ผมบอกก่อน
ไงอ่ะ พี่ว่าไปน้อง ว่าไป
ผมพูดจริงๆคนธรรมดาทำไม่ได้อ่ะ
ว่าไปว่าไปพี่ว่าไปว่าไปน้อง
เลี้ยวซิกแซกอย่างเงี้ยคือเป็นเป็นคนปกติอ่ะเขาต้องแบบเหยียบเหยียบแล้วก็เบรกถูกป่ะเนี่ยคือไม่เบรกเลยอ่ะทำไงอ่ะ
ว่าไปว่าไป ว่าไปว่าไป ว่าไป ว่าไปน้องว่าไป
จริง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 
มันจะไปมันจะไปขึ้นได้ครึ่งพี่ได้ไงวะพี่อยากจะรู้เนาะน้องเนาะ
เนาะ
อันอันอันนี้อันนี้ไม่ได้อะไรนะจอดรอ
สุดน้ำมัน
เพื่อหาพ่อมึงอุ้ยไอ้ยา
ไม่ต้อง
โง่โง่โง่จัด
พี่ดูมันล้มดีควาย
โง่ชิบหายเหี้ยขับรถโคตรกากไอ้เหี้ย
We wish you a Merry Christmas.
ฮ่า ฮ่า
We wish you a Merry Christmas.
ฮ่า ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ฮ่า ฮ่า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  And a happy new year
เฮ้ยบ้านใครอ่ะ
เฮ้ยบ้านใครวะจอดแวะบ้านน้องแต่วันหนึ่งมันจะเป็นบ้านของแต้แวดเนาะสูตรสีอุ้ยไอ้บี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตามมา
จริง สองคัน ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสองคันรถตำรวจฮัลโหลแท็กไอ้ห่า
กูโมแต่วีวิทวีนี่ไม่ได้กินมา ไอ้เจ็ดแม่ซวยแม่งว้ามาปะวะเฮ้ยเวงเวงเวงลายเขาดูดูดู
ชิบหาย อย่าเบรกนะอย่าเบรกนะ
เออกูเบรกฟอบฟอบงา
อันแน่ เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้ ไอ้บี้
อย่าเบรกนะ
เออ ยี่หิว ยี่หิว เฮ้ย
ตำรวจงงดิลวดหลอลวด
งงเด้งงเด้หายไปไหนอุ้ย
งงดิลวด
ฮึบฟุบเย็นเด้อ
ลวดง ง
งงงง
ลายนี้ลวดงง
ไอ้อะไรงงเลย
ไป
โอ้ยไอ้ลวดอะไรอ่ะแป๊บนึงดิโอ้ลวดเร็วเกิน
โอ้คนไทยแม่งไม่ให้โอกาสเนี่ยน่าเบื่อ
ตำรวจเร็วเกินตำรวจเร็วเกินไม่ใช่แป๊บนึง โอ้ยจบใจมากไปไหนดีวะไปทางไหนดีวะไอ้บี้ไอ้บี้ไปทางไหนดีวะลิกิกูขึ้นเขาลูกกูกู
สุดยอดอย่างนั้นแหละลวดงงอ่ะเลือดงง
มาด่างงงงงง ลวดงงแล้วเด่นแน่
งงดิเจมไปไหนเจมเจมไปไหนเจมเจมไปไหนโอ้
เอาไปไหนตำรวจไปไหน โอ้บหรอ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 ดีดีปุ๊บปุ๊บงงเลย
ไปไหนแล้ว งงดิสมองตามไม่ทันดิเอ
งงอะแบบเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยโกมันมันไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่หว่า
อ จริงซับซ้อนซับซ้อน
อุ้ย
เขาเดือดแล้วอ่ะพี่เขาผมว่าเขาเดือดเขาเดือดเขาหัวร้อนแล้วพี่
เห็นไหมครับ เห็นไหม
ไป
เฮ้ยลีกี้ก็แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเลยมากันเยอะแยะน่ะ
บ้าแล้วบ้าแล้วไอ้เหี้ยบ้าแล้ว
มาเฮียกันเยอะแยะว่าคนเรา
เฮ้ยไปหลบดิไอ้เชียแม่งบ้า
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าโลภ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 
ไอ้เชียอะไรแม่งหลบตรงนี้วะ
ไม่เอาไม่เอา
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงดิพี่แป๊บนึงดิพี่เอ้ยแป๊บนึงนี่ให้พี่ก่อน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 
อย่าโลภอย่าโลภแต่แวดแต่แวดอย่าโลภ มาอะไรโอเค
ให้พี่ก่อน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 
พริกก็เผ็ดดิพริกพริกก็เผ็ดดิ
พลิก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 ก่อนพลิกก่อนพลิกก่อนก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยลวด
อ้าวอ้าวเนี่ยพริกแล้วไง
กูไปก่อนเด้อน้อง
สุดยอด
ลายข่าวกูเอง ยักก
คือเขาไม่รู้ใช่ไหมพี่ตัวเก่าอ่ะ
ู โอ้ยเฮียเมื่อกี้จริงๆยิงกูว่าเรียบร้อยแล้วไอ้พี่
เฮ้ยเฮียอะไรกันมาเยอะแยะวะเนี่ย
พี่สวย
อันน่ะ
อันแน่กูพีกูพีโอ้เก้าทีชิวเลยสาวอ่ะอันนี้เข่ากูแล้วมึงรู้ไหมนี่เข่ากูนี่
พลิกพลิกเพิกพลิกเพิก รู้ครับเขาแต้แวด
ข่าวใต้แบบนี้อุ้ย บี้
อะไร เออกลัวอะไรอ่ะ
บี้ครับ ฟับ
กลัวอะไรอ่ะ
ขึ้นไปดิลิงกิงโกดิ
เออ
วู้ฮู้โอ้ยอย่างงี้ชิวเลยอย่างงี้ชิวเลยฮอเหินเอ้ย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 บี้
หอเหินเดินอากาศไปเว้ยหอเหินเดินอากาศไปเว้ย เอ้ยอย่าโลกสวยลงดีเฮ้ยพี่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยโปเปล่าวะหลวดโปป่ะเนี่ยไอ้เหี้ยว่าไม่โอ้โห ครับ
โอ้รถ ด้วยครับไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับ
ครับหลวดครับหลวดครับเนี่ยเห็นป่ะมันพลิกอีกแล้วเห็นป่ะรถผมว่ามันเกี่ยวที่รถไปขอพี่แป๊บนึงนะขอพี่อ่ะฮะ
ไปเข่าไอ้แจ็คโนหนึ่งเว้ย
ไอ้แจ็คไหนวะ
แจ็คไหนไม่รู้จักอ่ะรู้จักแต่แต้แวดอ่ะ
แจ็คไหนรู้จักกับเจมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้รถเป็นเหี้ยอะไรวะแม่งบั๊กเปล่าวะ
จุ่มหรือคนขับจุ่มอ่ะ
เฮ้ยรถมันบั๊กครับคุณตำรวจ
โอ้ รถรถ
ฮัลโหล
คนขับอ่ะ
รถกระจอกอย่างนี้อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อขับเลย
โอ้โห
โอ้โห
ใครเขาซื้อวะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิพี่ เฮ้ยฮึบฮึบฮึบ
ลิกเลอร์จิกกี้
เฮ้ยฮึบฮึบ
ไอสัตว์งงเด
ไอ้งงเด้เฮียกูแม่งไม่ธรรมดากูไม่ธรรมดาฮึบ
มีงงเด เอาเอาเอางงนะนี่
ชิบหายแล้วมาที่ไหนแล้วนี่ อะเด้อะเด้
อะเด
อะเด้อะเด้
อะเด
มาเด้มาเด้มาเด้กันจะมาทำอะไรทำอะไรทำอะไรอะทำอะไรทำอะไร
ไหน
ทำอะไรอุ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับจ้าเอ๋ไม่เจอกันนาน
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับเฮีย ไอพี่อดิไอพี่อดิ
รอเชื่อกันแดะเชื่อกันแดะ
เออ เอ้ยไอพี่มันไอ้นี่หรือเปล่า
กูมาแล้วเจมส์ แต่แบทแต่แบท เจมส์
ไอพี่
เฮ้ยใครเรียกอะไรอ่ะ
รถแม่งพลิกอีกแล้วโปเปล่าวะ
เฮ้ยเจมส์เจมส์จะพูดบ้างเจมส์
จริง
คืออะไร
ไอพี่ลง
นี่กู
ไอพี่ไป
ไป
ไอ้พี่
ไป
ไอ้แล้วเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ไปลิง ไปพี่ไอ้ชิดแม่ค่าตัวสองหมื่นแล้วอุ้ย ฮันแน่
ได้ตังค์ได้ตังค์
โหยน่าเบื่อว่ะไอ้เหี้ย กลับไงอะพี่ทีนี้
กันเองช่วยไม่ได้น้องๆ
นี่ไงเราก็ว่ายว่ายข้ามฟากอ่ะตรงนั้นพาวพอดีเลย
เอ้ยนี่ไงว่ายว่ายว่ายข้ามฟากไปดิว่ายข้ามฟากไปดิ ได้พี่ไป
เออว่ะ
มันต้องมาตรงนี้นะพี่มันต้องมาตรงนี้มาตรงนี้ ไอ้ไอ้บี้ไอ้บี้ต่อยเขาล่วงต่อยเขาล่วงต่อยต่อยต่อยล่วงต่อยล่วงต่อยต่อยมันล่วง
พี่พี่พี่ตรงเนี้ยครับ
ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเนี่ย
ไอ้บี้เบิกดิ
แป๊บนึง
โกกลับเปล่าโก
ไหนวะ ยู ไอ
นี่นี่ตรงนี้ครับ
พี่พี่เห็นยู ไอ ตรงนี้ป่ะครับฮัลโหล
นี่ครับตรงนี้ตรงนี้
โกโกกลับเปล่าโก
กับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบบ
ไม่ไม่ไปอะไรครับ
กลับเปล่ากลับเปล่า
พี่ครับพี่ครับเออมาตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยกดผิดขึ้นรถกัน
ไว้รถเต็ม โกกลับเปล่าโก
เสียใจด้วย ไม่เป็นไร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 เดี๋ยวว่ายข้ามฟากไป
ไม่แล้วจะกลับไงแล้วจะกลับไงแล้วกลับไง
ยุ่งอะไรวะแดก ไอ้พี่ไอ้พี่กูบอกยุ่งอะไรวะแดกพี่พี่
เจมาตรงนี้พี่
พี่ไป ไม่คนที่อาฆาตแค้นอย่างเงี้ยพี่เตอร์ไม่ใช่พี่แดก
พี่พัตเตอร์ครับผมขอผมขอหลอดข้าวหน่อยนะครับผมไม่มีข้าวแล้ว
อ่ะเขาบอกใครเรียกพัตเตอร์เขาบอกว่าเขาไม่คุยด้วยนะ ทำอะไรอุ้ยอะไรอะพี่เสียงอะไรไอพี่มึงไหนพี่พี่
เฮ้ย
ไอพี่น้องใจพี่ น้องใจพี่ น้องใจพี่ บู เอ้าเอาตาย บู บูมบูม บูมบูมพ่อมึงอะตาย บูมบูมบูมไอ้พี่ไอ้พี่กูตายพี่ ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้พี่ผมจะมาคุณมาเขาบอกให้เราไม่พี่ไอ้พี่กูกำลังจะตายพี่ไอ้พี่ ไอ้พี่ไม่เหลือพี่ไอ้พี่กูรอดแล้ว เฮียฟืดฟัดของ โอ ซี โอ้ยเวลามีแชทสีเขียวขึ้น ไอ้ไอ้พี่ ไอ้พี่ ไอ้พี่ ไอ้พี่โววอทู ไอ้พี่ ไอ้พี่ดีเดย์ไอ้พี่ดีเดย์ยกพลทหารขึ้นบกมึงมาดิดิ
ไปนู่น ไปนู่นเหี้ยเหี้ย
ยกพลทหารขึ้นบก
เหี้ยอะไรเนี่ย
ดีเดย์ดีเดย์ไอ้พี่ดีเดย์มึงรู้จักไหมยกพลทหารขึ้นบกอ่ะ
พี่เจม
นี่แหละสงครามโลกครั้งที่สองเว้ยที่เราบุกขึ้นนาซีไอ้พี่โอ้เนี่ย
ไปนู่นไปนู่นพี่ นู่นพี่อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้พี่มึงต้องขืนใจไว้เรากำลังขึ้นบกได้แล้วไอ้พี่
พี่เจมพี่เจมพี่เจมพี่อะไรเนี่ย
ไอ้กูยังไม่รู้เลยว่าเซิร์ฟทหารหรือเซิร์ฟอะไรเนี่ย
พี่เจมพี่เจม
เป๊ะเป๊ะ ยกพลทหารขึ้นบกไม่ถึงที ไอพี่ไอพี่
พี่เจมพี่อะไร
แม่งโดนทั้ง ไอ ซี โอ ซี เลย โอ ซี แม่งบอกขอบคุณนะครับที่เปิดหน้าหมายความว่าไงวะไอ้เหี้ย ขึ้นบกถึงแล้วขึ้นบกถึงแล้วขึ้นบกถึงแล้วเกมทหารด้วยไอพี่
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นอุ้ย
เซิร์ฟ โอ จีนะครับตอนนี้เปิดอ่าให้ทหารใหม่นะครับขึ้นบกแล้วนะครับผม
อุ้ย อุ้ย
ไอพี่วิ่งไอพี่วิ่งพลทหารใหม่ก็อย่างนี้แหละพี่พลทหารใหม่มันก็อย่างนี้แหละน้อง
เหนื่อยเหนื่อย
พลทหารใหม่มันก็อย่างนี้แหละพลทหารใหม่มันก็อย่างนี้วิ่งขึ้นไปดูวิธีการโถนี่แหละไอพี่โฆษณาเลยแล้วก็ตอนนี้นะครับ โอ จี นะครับมีเปิดสอบ whitelist ทุกวันนะครับผมโอ้โหเป็นเซิร์ฟที่ดีมากคน
ใช่ครับ
on ตลอดเลยนะครับผมแล้วก็มีจุดฟาร์มยังไงบ้างนะครับน้องบี้มึงพูดไปดิ
มีหอยมี
เออ มีหอย
กะหล่ำมะเขือ
มีอะ ไหนไหน อาร์ พี จี ลงมาข้างๆหน่อยมี อาร์ พี จี หรือเปล่า
เฮีย
ไอพี่ไอพี่ไอพี่แล้วมีอะไรอีกมีหอยครับหัวแล้วมีอะไรอีกมีแก๊งไหมมีแก๊งขึ้นแก๊งจะได้อะไร
เฮีย เฮียการยิงไอ้การยิงไอ้เฮีย มีครับมีแกงแกงใหญ่ๆซาเวียพฤษภา
เออสามารถขึ้น นี่นะครับมึงมึงมึงเอ้ยมึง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 ติ๊กนิ้วดิมึงติ๊กนิ้วดิว่าขึ้นแล้วจะได้อะไรมั่งขึ้นแล้วแก๊งมันขึ้นแล้วจะได้อะไรมั่ง
เดดฟอร์ดเอ็นวีฮ่า ฮ่าฮ่า ติ๊กนิ้วนะครับ ขึ้นแล้วจะได้สวัสดิการสวัสดิการคือเฮียอะไร
สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเลยครับปั๊บก็ขึ้นได้แล้ว
โอ้โอ้
มี ขอขอ อาร์ พี จี ลงมาข้างๆหน่อยได้ไหมอยากเห็น อาร์ พี จี เนาะไอบี้เนาะอยากเห็น อาร์ พี จี เนาะ
ไม่อยากเห็นเลย
บี้เราจะไปไหนเนี่ยมึงฟังก่อนดิ บี้ไปอยู่ข้างหลังเราเฮ้ยแล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะไอ้บี้คือคนที่มาใหม่จะได้ของอะไรมั่งไอ้บี้คนที่มาใหม่อ่าได้ลดลงร้อยหกสิบโลเลยนะครับผม
ได้ลดโลร้อยหกสิบโลเลยนะครับผมฟาร์มกันมันเพลินเลย
แล้วก็ถ้าใครยังไม่เห็นเดี๋ยวผมดีดนิ้วให้นะครับมาอ่านี่นะครับผมเห็นแล้วเนาะ
อ่า
อ่าค่อยไว้เจอกันตัดคลิปเด้อ